เต้นเหมือนกันแหละ เพราะว่ากลับมาบ้านเกิดตัวเอง
อืม
แล้วก็เป็นที่ที่แบบเดียคิดว่าเขาน่าจะ happy แล้วก็คุ้นชินได้ใช้ภาษาไทยได้คุยกับแฟนๆ
อ่า อืม
แต่ละโชว์แต่ละอีเวนต์คือเราเซอร์ไพรส์กับการแต่งตัวลุคเขาที่ออกมาแต่ละครั้งก็คือมันจึ้งตลอดจึ้งแล้วจึ้งอีกมันไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
เราก็รู้สึก
เออ
ดีใจแหละ เราก็เหมือนแฟนคลับคนหนึ่งแหละที่มองดูการเติบโตของเขาแล้วก็ภูมิใจ แค่แบบได้เจอได้ say hi ก็คือพอแล้ว เพราะว่า
เนาะ
ตอนนี้คือเข้าใจเลยว่าทุกคนน่ะก็เหนื่อยเหมือนกันหมดทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อ่ะแล้วเตรียมอะไรไปยังไงบ้างปีนี้เดี๋ยวน้องเนี่ยน้องกำลังบินมาแล้วนี่
ถึงแล้วจ้า
เออถึงแล้ว
ก็ส่งข้อความไปหาอยู่เหมือนกันว่าสู้ๆนะวันแรกก็คิดว่าเขาเองก็คงต้องตื่นเต้นเหมือนกันแหละ
เออ
เพราะว่ากลับมาบ้านเกิดตัวเองแล้วก็เป็นที่ที่แบบเดียคิดว่าเขาน่าจะ
อืม
happy แล้วก็คุ้นชินได้ใช้ภาษาไทยได้คุยกับแฟนๆส่งกำลังใจไปเพราะวันนี้ไปไม่ทันจริงวันนี้เรามีงานต่อตอนเย็นด้วยค่ะ
อ่า อืม เออ ยาวเลย
เดี๋ยวไปวันที่ 26
อ๋อเดี๋ยวไปรอบวันที่26 เออมีแบบว่าจะเตรียมของอะไรไปให้น้องไหมเพราะน้องกลับมาไทย
ใช่ คิดไม่ทันเลยเพราะตัวเราเองก็ยุ่ง ตัวเองก็ยุ่ง
เออ
แค่แบบได้เจอได้ say hi ก็คือพอแล้ว เพราะว่า
เนาะ
ตอนนี้คือเข้าใจเลยว่าทุกคนน่ะก็เหนื่อยเหมือนกันหมดทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมไม่เจอลิซ่านานแค่ไหนแล้ว
โอ้โห เมื่อไหร่น้องมาไทยเมื่อไหร่นะล่าสุด
ล่าสุดน่าจะเดือนทิสเต้ป่ะ
เออใช่นั่นแหละเจอตอนนั้นแหละ fan meet โอ้พี่เก่งนะเนี่ยจำได้หนูจะลืมไหมเนี่ย
เออ ร อบนั้น เห็นไหมล่ะ
คือเราคุยกันอัปเดตกันเรื่อยๆ แต่ว่าเราไม่ได้เจอกันด้วยอะค่ะ
เออ
เราก็เข้าใจแล้วก็ติดตามเขาห่างๆแบบยินดีกับความสำเร็จของเขาที่เขาโอ้โห
อืม
แต่ละโชว์แต่ละอีเวนต์คือเราเซอร์ไพรส์กับการแต่งตัวลุคเขาที่ออกมาแต่ละครั้งก็คือมันจึ้งตลอดจึ้งแล้วจึ้งอีกมันไม่มีที่สิ้นสุด
อืม
เราก็รู้สึก
เออ
ดีใจแหละ เราก็เหมือนแฟนคลับคนหนึ่งแหละที่มองดูการเติบโตของเขาแล้วก็ภูมิใจ
พร้อมเสียงกรี๊ดหรือยังจะไป ราชมัง
พร้อมแล้วเพราะว่าไม่รับงานเลย27 28 29เตรียม save เสียงหมายถึงว่า26อะเรากรี๊ดแล้วไง
เออ เออ
27ทำงานไม่ได้แล้ว <laughs> นอนอยู่บ้านกินยาแก้เจ็บคอ
พักเสียงพักกล่องเสียง
<laughs> ใช่เตรียมกรี๊ดเต็มที่อยู่แล้วถ้าน้องมาคือแบบตื่นเต้นอยากดูแล้วเนี่ย
เออ เออ
ติดตามข่าวบันเทิงได้ที่NineEntertain ทุกช่องทาง กดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ